บอกให้เอาจีวรมาเอาผ้าคลุมโต๊ะจีนมา
ว่า ช่วยผมด้วย
เป็นไร
ผมถูกฟัน
ถูกฟัน
ใช่
ครั้งแรกปะเนี่ย ถูกฟันนะ
ครั้งแรกไม่เคยโดนฟันมาก่อนเลย
เจ็บเปล่า
เจ็บครับ
มันฟันหน้าหรือฟันหลังล่ะ
ฟันข้างหลังครับ
อันแน่สัตว์จะทายากด้วย ให้ตายเถอะ ไม่โดนยังไงเล่า
หันหลังให้มันครับ
หันหลังให้มันฟันเลย
ใช่
ปวดชี้อยู่วัดหลวงพ่อ
หลวงพ่อ ผมเป็นผู้ชาย
ฟันอะไรอ่ะ
ศัตรูมันฟัน
อ๋อมันฟันมา
ใช่
อย่างนี้นั่นแหละคนเราคนไทยสมัยนี้แค่มองหน้าก็ฟันกันแล้วมีเรื่องกันแล้วเอาอย่างนี้ตัดอกตัดใจบวชอยู่กับหลวงพ่อแล้วจะบวชให้
จะบวชอะไรแล้วผมไม่บวชหรอกผมบวชมาแล้วผมไม่บวชแล้ว
บวชมาแล้วสึกทำไมแล้ว
ผมบวชปีน้ำท่วมอ่ะ
น้ำท่วม
แล้วผมบวชที่อยุธยา
อยุธยาด้วย
แล้วพ่อกับพี่ผมที่เขาอยู่พิจิตรเนี่ยเขาเป็นทหารใช่ไหมล่ะเขาก็อยากรู้ว่าเอ๊ะพระลูกชายจะอยู่ยังไงเขาก็ขับรถจากพิจิตรไปหาผมที่อยุธยา
ครับ
พอไปดูว่ามันน้ำท่วมยังไงผมนั่งอยู่หน้ากุฏิพอดีเขาเดินผ่านเข้าไปแล้วก็ผ่านออกมาผมสึกเลยครับ
แล้วสึกทำไมโยม
แล้วเขาบอกว่าทหารผ่านศึก
บ้าเปล่า มันไม่ใช่ทหารผ่านศึกอย่างนั้น
พ่อ
ไปไหน
รับวัน
เมื่อสักพักเมื่อคืนเนี้ย
หลวงพี่
ฮะ
รถทะเบียนขอพึ่งขอไข่6048ยังไม่ขยับ
เอาเพิ่งขอไข่6048ขยับรถด้วย รู้ว่ามาดูลิเกแล้วจอดขวางนะ ตายอย่างนี้ต้องขยับกันทั้งคืนเลยนะเดี๋ยวมาแป๊บ
ไปไหนอ่ะ
ขยับรถกูนี่แหละ ยอม
ขยับรถด้วยนะครับของรถนะครับ6048นะครับ
ครับผมรถทะเบียนนะครับกย8160นะฮะอยุธยาตอนนี้เจ้าของรถ ขับกลับบ้านไปแล้วนะฮะ
รถใคร
รถกูไม่มีอะไร ถึงไหนแล้วเนี่ย เอ๊ะผมจะบอกให้จริงๆแล้วผมไม่ได้อยากบวชหรอก
เออแล้วหลวงพ่อบวชทำไมอ่ะ
บ้านผมไม่รวย
รวยยังไง
พ่อแม่เนี่ยมีตังค์ไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่มีนาไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่มีบ้านไม่รู้กี่หลังเป็นกี่หลัง ในความรวยอะนับเงินไม่ถูกว่างั้น
อ๋อ
ผมเนี่ยเป็นลูกคนเดียวผมกล่าวว่าถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่ตายมีสมบัติต้องเป็นของผมอยู่ไปอยู่มาไม่นานเฮ้ยแม่ท้อง เขาไป featuring กับพ่อแล้วท้องตอนไหนก็ไม่รู้มีน้องขึ้นมาผมกล่าวว่าไอ้น้องคนนี้ต้องมาฮุบสมบัติผมแน่ผมเลยวางแผน
วางแผนยังไง
เจ้ายาโดนหนูทาที่หัวนม ไอ้น้องดูดนี่ตายแน่
เหรอ
พอตกตีสองแม่หลับอยู่ทาไว้อยู่หัวนมแม่ ยังไม่ทันจะถึงตี 5เลยแม่ร้องช่วยแม่ด้วยช่วยแม่ด้วย
ไอ้น้องคนเล็กเอาเขาแล้ว
พ่อตาย พ่อตาย พ่อดูด
หลวงพ่อตาย น่าสงสารไม่เป็นไรหลวงพ่อมีจะสึกไหม
ไม่คิดวันนี้ก็ปวดหัวแล้วนั่งรถเมล์มาทำงาน
ทำไมอ่ะ
นั่งรถเมล์มามองไปข้างๆไงเห็นแม่ลูกอ่อนเขาขึ้นรถมานานมากับลูกเขา แล้วทีนี้เขาให้ลูกเขาดูดนมลูกเขาไม่ยอมดูดไงเขาควักนมมาให้ลูกเขาไม่ยอมดูดแล้วทีนี้เขาขู่ลูกเขาเลยมึงจะดูดไม่ดูดถ้ามึงไม่ดูดกูให้ลุงคนข้างๆดูดนะ เราก็แอบมองซ้ายมองขวา ขายกูนี่หว่า เอาอีกมึงจะดูดไม่ดูดมึงไม่ดูดกูให้ไอ้ลุงคนข้างๆดูดนะ สองครั้งก็แล้วสามครั้งก็แล้วเราทนไม่ไหวเราลุกไปเลย นี่มึงจะดูดหรือไม่ดูดตัดสินใจซะกูเลยมาสองปลายได้เด็กเหี้ย
เรานั่งรอเขา
เออ
มีเก้าอี้นั่งแล้วเห็นไหม
ย้ายนั่งเก้าอี้เลย
ได้เห็นแล้วโอเค ให้เขานั่ง
นี่
เขาจะได้เห็นหลวงพ่อเต็มๆนะ
หลานผมนี่ฉลาด บีเอ็มอ่ะ
ยังไง
เนี่ยลูกติ๊กน้ำเพชรเนี่ย
ทำไม
ฉลาด
ตลาดยังไง
มันไปโรงเรียนไงแล้ววันนั้นผมไปซื้อของหน้าโรงเรียนมันผมเจอมันตอนเที่ยง มันเดินออกมาหน้าโรงเรียนคนเดียวอ่ะไอเราก็ถามเฮ้ย มึงเดินออกมาทำไมเนี่ยบีเอ็มมึงหลบเดี๋ยวนี้เลยมึงโดดเรียนเหรอเนี่ยเดี๋ยวครูมาเห็นน่ะมึงหลบเลย มันสวนผมมาเลย
ว่า
อาเบลนั่นแหละหลบ หนูลาครูมาหนูบอกว่าอาเบลตาย
ชอบไหมโอ้โหไม่น่าเสียเวลามาวัดนี้
ลูกเหงาอ่ะ
เนี่ย เลือดทั้งหมดตัวเลยนะ
เอาไป ชอบไหมเนี่ยโอ้โหปวดหัวทั้งคืนเลย
เอามันไปเลี้ยงเลยนะ
เอาเด็กให้เลี้ยง
ผมต้องไปช่วยผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
เอาช่วยผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วแหวนที่เด็กเวลาเด็กโตให้เด็กใส่แหวน ตัวผมไปเจอในภายภาคหน้าผมจะได้จำเด็กได้ ผมต้องไปแล้วนะหลวงพ่อนะ
โชคดีนะ
ไม่มีให้ศีลให้พรผมหน่อยเหรอ
เอาศีลพร
อยากได้มันแคล้วคลาดนะ
อันนี้ตั้งใจแบมือ นะว่าตามนะ นะโมนะมะ
นะโมนะมะ
อะอะอิอิอะอะอิอิรูปานาปิ รูปานาปิ
รูปะนะปิ
ตติหีตุ พอท่องเสร็จปุ๊บก่อนจะเป่า แลบลิ้น
ผมถามจริงๆนะ
ว่า
วัดเนี้ย มีญาติโยมเข้าไหม
มีโยมคนเดียวนั่นแหละ มันไม่มีเด็กเข้าหรอกไม่มีคนเข้ามาถวายของเลยมีเรื่อง
มีเรื่องอีกแล้ว
มีเรื่อง
เรื่องอะไรวะเนี่ย
ไอ้ลูกของคนหน้าวัดมันมาเตะบอลไงโดนกระจกแตก
กูก็ไม่น่าถามมันเลยกู
ก็มาเตะวัดมันไปโดนกระจกศาลาแตกไอ้เราก็เขียนป้ายติดไว้ว่า
อ้าว
ห้ามเด็กเข้ามาเตะบอลในวัด
อ่า
รุ่งเช้าอีกวันนึงจะออกบิณฑบาตไอ้เด็กพวกนั้นนั่นแหละมันไปเขียนป้ายตัวใหญ่ติดไว้หน้าวัดเลย
เขียนว่าไง
ห้ามพระบิณฑบาตนอกวัด ไปไหนไม่ได้เลย
ผมไปแล้ว
เอ้า ไม่คุยกับกูจะแล้วคุยกับยาย
ก็ผมมานั่งดูดิเขามองไม่เห็นผมเอาเก้าอี้มาให้เขาเนี่ยไง
ดีดีอยาก
ไปผมไปก่อน
โชคดีโชคดี
ไม่อะไร
อะไรเนี่ยเครื่องอะไรเนี่ย
ไม่น่ามาอย่างนี้
โชคดีน้องเอสนี่ดีๆมีคนแอบชอบ
อะไร
มีคนแอบชอบน้องเอส
ใครก็แอบชอบผมอ่ะ
กูไม่รู้เหมือนกันมันแอบอยู่ เปิดเผย